สวัสดีครับก็มาพบกับพี่หมูจากสถาบัน FindUsTutor นะครับสิ่งที่น้องๆจะได้รับนะครับหลังจากเรียนจบบทที่ 6 นะครับน้องๆจะได้รู้จักกับเศษส่วนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับน้องๆสามารถแยกระหว่างเศษส่วนแท้กับเศษเกินได้นะครับน้องๆจะได้รู้จักกับจำนวนคละนะครับและสามารถเปลี่ยนรูประหว่างจำนวนคละกับเศษเกินได้น้องๆจะได้เข้าใจนะครับเศษส่วนที่มีค่าเท่ากับจำนวนนับ น้องๆจะได้เข้าใจเศษส่วนที่มีค่าเท่ากันนะครับและได้รู้เทคนิคการคูณหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน น้องๆจะได้รู้จักวิธีการเปรียบเทียบและเรียงลำดับนะครับเศษส่วนและจำนวนคละ น้องๆจะได้รู้จักวิธีการบวกการลบนะครับเศษส่วนและจำนวนคละ และสุดท้ายนะครับน้องๆจะได้ฝึกวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเรื่องเศษส่วนและจำนวนคละนะครับ